เกิดอะไรขึ้นทำไมเหล่านักลงทุนระดับโลกถึงดูไม่ดีใจกับการที่ทองคำแตะ all time high ในรอบนี้นะครับ ซ้ำพวกเขายังกังวลว่านี่อาจเป็นสัญญาณของภัยร้าย เพราะว่า pattern ของราคาทองคำตอนนี้นั้น มันดูซ้ำรอยกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในอดีตถึง สาม ครั้ง หรือหมายความว่าหลังจากนี้ยิ่งทองคำพุ่งขึ้นมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นข่าวร้ายมากเท่านั้น เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องราวของทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ราคาได้พุ่งทะลุ all time high ในเมื่อวานนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะคุยในเชิงที่ซีเรียสจริงจังมากขึ้นนะครับ เพราะเท่าที่ผมไปนั่งอ่านบทวิเคราะห์ของสาย macro หลายๆคนเนี่ยเขาค่อนข้างจะมองการขึ้นมาของทองคำในรอบนี้ในแง่ร้ายนะครับคำว่าในแง่ร้ายในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวทองจะลงนะ แต่ว่ามันหมายความว่าทองคำดูจะมีทิศทางที่ดีนั่นแหละ แต่ว่ายิ่งดีเท่าไหร่ มันยิ่งหมายถึงเศรษฐกิจโลกระบบการเงินโลกการเมืองโลกที่มันจะดูย่ำแย่ลง คือพวกเขากังวลว่าการที่ทองคำขึ้นมาแตะ all time high ในรอบนี้เนี่ย พอเอาไปเทียบกับประวัติศาสตร์ในอดีตแล้วเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นสัญญาณเตือนภัยของมหาวิกฤตครั้งใหญ่ยังไงอย่างนั้น โอเคแหละฟังถึงตรงนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการเตือนภัยเรื่องราวของวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ นั้นต้องยอมรับว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยอินแล้วนะครับ เพราะด้วยความรู้สึกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอวิกฤตกันมาแล้วไงสิ่งที่ไม่คาดฝันอย่างเรื่องของการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยเงินเฟ้อรุนแรงเรื่องของสงครามการเมืองโลกเอ่ยความตึงตัวความฝืดเคืองของเศรษฐกิจณตอนนี้นี่แหละก็เรียกว่าเราอยู่ในวิกฤตอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าเนี้ยขอซีเรียสนิดนึงนะครับเพราะว่าพอไปดูเรื่องของ thesis นักลงทุน macro ระดับโลกหลายๆคนนั้น ต้องบอกว่าจากข้อมูลต่างๆที่พวกเขามอนิเตอร์อยู่ตอนนี้นั้น มันยังทำให้เขากังวลว่าเรายังมีวิกฤตครั้งใหญ่อยู่ข้างหน้าอยู่นะครับซึ่งสำหรับสิ่งที่เราเจอตอนนี้นั้นมันยังห่างไกลกับหายนะที่พวกเขามองที่พวกเขาประเมินเอาไว้อย่างมากเลย เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าฟองสบู่แต่ละลูกเนี่ยที่มันสะสมมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนั้น ยังถือว่าอยู่ครบดีนะครับแถมตอนนี้เนี่ยลูกใหญ่กว่าเดิมรอวันระเบิดอยู่ แต่เจ้าภาวะตึงตัวที่พวกเราพบเจอในปัจจุบันเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเวลาที่คุณเป่าลูกโป่งให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันใกล้แตกนะครับมันก็จะใหญ่เทอะทะแล้วก็รู้สึกอึดอัด นั่นแหละฮะไอ้ความอึดอัดที่คุณเจออยู่เนี่ยที่คุณคิดว่ามันคือวิกฤตนั้น ความจริงมันเป็นแค่การเตะถ่วงให้ฟองสบู่มันใหญ่ขึ้นเฉยๆอย่างเช่นคนหนึ่งเลยนะครับที่ออกมาเตือนบ่อยมากในช่วงหลังๆนะครับว่า โลกนั้นปั่นป่วนขึ้น แล้วก็มีหลายแรง drive ที่พวกเราเนี่ยไม่เคยเห็นในช่วงชีวิตที่ผ่านมา นั่นก็คือเรดาริโอนั่นเองที่เขานั้นจับตาว่าตอนนี้นั้นมันมีฟองสบู่อย่างน้อยๆสามลูกที่เขาจับตามองว่ามันก่อตัวขึ้นมานานแสนนานนะครับแล้วก็ดูจะใกล้วาระสุดท้ายแล้ว รวมกับอีก สอง ปัจจัยที่เราไม่เคยเห็นนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่หนักขึ้น แล้วก็เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสามบวกสองก็เลยเป็น ห้า แรง drive สำคัญที่เขามองอยู่ตอนนี้ที่ทำให้การคาดการณ์อะไรต่างๆ นั้นมันเป็นไปได้ยากมากๆ รู้เพียงว่าความเสี่ยงของวิกฤตหนักๆที่เราไม่เคยเห็นนั้นมันมีมากขึ้น ทีนี้หนึ่งคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้นะครับแล้วก็เป็นคำถามหลักพันล้านก็คือ แล้ววิกฤตจะมาเมื่อไหร่ก็แน่นอนครับว่าคำตอบเนี้ยมันตอบได้ค่อนข้างยาก แต่ก็ใช่ว่าจะตอบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการเป่าลูกโป่งเนี่ยเวลาที่ลูกโป่งใกล้แตกจริงๆเนี่ยคุณอาจจะเดาไม่ได้ว่าวินาทีไหนที่มันจะแตกแต่ว่ามันจะมีสัญญาณหลาย ๆ อย่างว่าเออตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับตัวของลูกโป่งนั้นมันใกล้จะแตกเต็มที่ ซึ่งพอเป็นเรื่องของระบบการเงินโลกนั้นมันก็คล้ายๆกันนะครับ อาจจะบอกไม่ได้ว่าวิกฤตจะเกิดตอนไหน แต่เวลาใกล้ๆเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่ส่งเสียงสัญญาณออกมา ซึ่งหนึ่งเสียงสัญญาณที่มันเกิดขึ้นแล้วณเวลานี้ก็คือการที่ราคาทองคำ all time high เมื่อวานนี้นะครับความจริงถ้าย้อนไปในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทองคำจะ all time high แล้วไอ้การ all time high มาก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นจะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรรุนแรงถึงขั้นแบบหายนะหนักๆขนาดนั้นเลยนะครับแล้วทำไม all time high รอบนี้มันถึงดูพิเศษนักหนาล่ะ ซึ่งคำตอบก็คือคำสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่คำว่า all time high อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันหมายถึง pattern ต่างๆ ของกราฟราคาทองคำนะครับที่พอเอากราฟทองคำตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมามาพิจารณารวมกันแล้วเนี่ยมันทำให้เกิด pattern หนึ่งที่ดูทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสะพรึงกลัวในตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อเทียบกับช่วงขาขึ้นของทองคำแบบรอบใหญ่ๆ แบบกินเวลาหลายปีในอดีตแล้วเนี่ยทองคำมักจะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับก็คือการขึ้นของมันนั้น มันจะมีการทะลุ all time high หลักๆ อยู่ สอง รอบ ก็คือครั้งแรกเนี่ยทองคำจะทะลุ all time high ที่ไม่ได้ทะลุมานานเป็นหลัก สิบ ปีนะครับให้ฮือฮากันสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันกลับจะทำราคานิ่งๆ ก็คือเป็น sideway ยาวประมาณ สองถึงสาม ปี ก่อนที่มันจะสามารถทะลุ high รอบใหม่ขึ้นมาได้นะครับซึ่งไอ้ช็อตสองที่มันขึ้นมาในรอบนี้แหละครับที่สำคัญมากๆเพราะพอมัน breakout สำเร็จแล้วเนี่ยรอบนี้ทองมักจะขึ้นต่อยาวๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกเลยพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยสำหรับสาวกทองคำที่เก็บสะสมทองมาเป็นเวลานานมันก็คงจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆใช่ไหมครับโอ้ยาวไปยาวไปเราจะรวยกันแล้ว แต่นั่นแหละฮะไอ้ความน่าตื่นเต้นเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันมาพร้อมกับความน่าสะพรึงกลัว เพราะว่าในทางกลับกันนั้นทุกครั้งที่ทองคำขึ้นในช็อตสองนี่แหละที่ทำ all time high ในรอบ สอง แล้วก็sprint เป็นขาขึ้นยาวๆนี้เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนะครับซึ่งถ้าจะให้คำนิยามรวมๆว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยควรจะเรียกว่าอะไรก็ขออนุญาตอธิบายแบบตรงๆนะครับว่าทองขึ้นแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยโลกชิบหายทุกที เพราะถ้าย้อนไปดู สาม ครั้งล่าสุดที่ ทองคำเนี่ยเกิด pattern แบบนี้ก็คือเหมือนจะทะลุ all time high ขึ้นมาให้ฮือฮากันพักหนึ่งก่อนที่จะเงียบๆไป สองถึงสาม ปีนั้น แล้วจู่ๆมันขึ้นมาอีกรอบแล้วขึ้นแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็คือ สอง ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ Nixon Shock นะครับที่กว่าจะได้เห็นภาพว่าเงินดอลลาร์เสื่อมค่าขนาดไหนเนี่ยมันก็คือ สอง ปีให้หลังหลังจากนั้นที่ทองคำนั้นดีดขึ้นอย่างรุนแรง หรือจะเป็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์เงินเฟ้อรุนแรงกันมาสักพักแล้วแหละ แล้วมันมี wave แรกที่ผ่านไป แต่กลายเป็นว่าเงินเฟ้อมันยังไม่สงบดีนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันตามมาด้วยระลอกที่ สอง ที่ถือว่าหนักกว่ารอบแรก ซึ่งในระลอกนี้นี่แหละที่ทองคำนั้นขึ้นหนักมากๆ ส่วนในครั้งล่าสุดนั้นที่ทองคำมี pattern คล้ายๆกับตอนนี้ก็คือในปี สองพันแปด นะครับก่อนเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง ที่ความจริงแล้วนั้นทองคำได้ดีดขึ้น all time high นำร่องมาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าพอมันขึ้นมาปุ๊บนั้นก็จะพักฐานก่อนสัก สองถึงสาม ปี แต่ว่าพอขึ้นอีกรอบทีไรเนี่ยวิกฤตใหญ่ทุกที ขณะที่ pattern นะปัจจุบันนี้นะครับก็ถ้าใครจำกันได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เกิดการระบาดครั้งใหญ่เนี่ยทองคำก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันก็คือทะลุ all time high ในรอบหลายปีนะครับถ้าจำไม่ผิดในเกือบเกือบสิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการขึ้นนำร่องมาแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ผ่านมา สาม ปีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทองคำก็ break out all time high อีกครั้งหนึ่ง pattern เดียวกันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสื่อถึงวิกฤตครั้งใหญ่อะไรหรือเปล่า ซึ่งหนึ่งคนที่เป็นห่วงเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะครับ ก็คือคุณไมค์เมโลนี่ที่เป็นนักลงทุน macro ชื่อดังกูรูสายทองคำอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาก็วิเคราะห์ว่าในอีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจออะไรนะครับ แต่รู้แค่ว่าถ้าวิกฤตเกิดขึ้นนั้นมันหนักกว่ารอบก่อนแน่ๆเนี่ยครับที่เขาอธิบายว่า you are going to see something more devastating than two thousand or two thousand eight นะครับ ก็คือไอสิ่งที่เรารออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคงเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละที่มันจะแรงกว่าวิกฤตปี สองพัน แล้วก็วิกฤตปี สองพันแปด นั่นเอง โดยไมค์เขาก็ชี้ไปยังข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่มันเคยเป็นปัญหานะครับ มันเคยทำให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่มาแล้วว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขเหล่านี้นั้นมันดูน่าสยดสยองกว่าเดิมอีก อาจจะเพราะรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนามากขึ้นทำให้ตอนนี้นั้นพวกเขาเก่งมากๆในการทำให้ตัวเลขเหล่านี้นั้นถึงแม้ว่าจะดูย่ำแย่อยู่ แต่ว่าสามารถประคองให้ไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้ แต่ว่าในมุมมองของไมค์เองเขาก็ดูไม่ค่อยสบายใจนะครับเออมันเหมือนมีระเบิดปรมาณูอยู่ใต้เตียงของคุณนะครับโอเค ถึงแม้จะบอกว่าเออทุกอย่างปลอดภัยดี แต่ว่าคุณนอนหลับลงจริงๆเหรอเริ่มตั้งแต่ตัวของผลการขาดทุนที่ยังไม่รับรู้ของธนาคารนะครับที่ตอนนี้มันเลยเถิดไปถึงระดับ ห้าร้อย billion นะครับซึ่งมันเยอะกว่าปี สองพันแปด ถึง สิบ เท่านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอ้นี่แค่ประมาณระดับ เจ็ดสิบห้า billion นั้นก็ทำให้เกิดฟองสบู่อสังหาครั้งใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้าหนี้มันขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วอสังหามันเกิดระเบิดขึ้นมาอีกรอบเนี่ย ดูจะเป็นภาพที่ไม่สวยงามแน่ๆเลย หรือว่าจะเป็นตัวเลขในภาคประชาชนนะครับที่ในกราฟนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าเจ้าเงินช่วยเหลือของโควิดที่อัดออกมาเยอะๆนั้นตอนนี้ประชาชนเนี่ยใช้หมดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเห็นเส้นกราฟเนี่ยมันลงมาต่ำกว่าระดับศูนย์ก็คือหมายความว่าตอนนี้มันอยู่ในเฟสที่ผู้คนเนี่ยเริ่มจะก่อหนี้มากขึ้นนะครับแล้วอย่างที่ทราบเลยนะปัจจุบันดอกเบี้ยมันสูงมากๆทำให้ตัวเลขก้อนหนึ่งที่กำลังพุ่งสูงปรี๊ดนะครับก็คือเรื่องของภาระดอกเบี้ยส่วนบุคคลนะครับที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับสองเท่าภายในไม่กี่ปีหรือถ้ามองไปที่สภาวะของตลาดหุ้นนะครับในสายตาของไมค์มารินีมองว่าตอนนี้หุ้นดูแพงไปมากๆโอเคแหละมันอาจจะมีคำอธิบายนะครับว่าเออตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องของเทคโนโลยีมันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวมถึงการที่ธนาคารกลางทำ คิว อี บ่อยๆทำให้ปริมาณเม็ดเงินเนี่ยมันออกมาเยอะนะครับตลาดการลงทุนเนี่ยก็เลยรับเงินส่วนนี้ไปเยอะแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเลขอัตราส่วนหลายๆตัวที่วัดความถูกแพงนั้นมันก็เป็นอัตราส่วนต่อรายได้ต่อกำไรหรือว่าตัวของ จี ดี พี เองเนี่ยมันก็หมายถึงรายได้โดยรวมของประชาชนนะครับสิ่งที่จะสื่อก็คือถ้าคุณบอกว่าเงินมันออกมาเยอะมากๆแล้วมันทำให้หุ้นมันขึ้นได้มากแต่ว่ารายได้ของผู้คนกำไรของบริษัทมันก็น่าจะมากขึ้นด้วยไม่ใช่เหรอจากการที่ปริมาณเม็ดเงินมันเยอะขึ้นแต่ทำไมล่ะพอกลับกันเลยนะครับเจ้าอัตราส่วนพวกนี้นั้นมันกลับพุ่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับอย่างตัวของอัตราส่วน Market Cap ต่อ จี ดี พี นะครับหรือว่าที่มีชื่อเล่นว่า Buffett Indicator นั่นแหละพอ Mike Maloney เนี่ยเอาไปวัดตัวของดัชนีหุ้นวิลเชียร์ ห้าพัน ของสหรัฐอเมริกานะครับณปัจจุบันก็แตะที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดที่มันไม่เคยแพงขนาดนี้มาก่อนนะหรือแม้แต่พอเอา Buffett Indicator ไปจับตัวของหุ้นโลกแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าหุ้นทั้งโลกนะครับก็แพงอยู่ในระดับที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเช่นกันฉะนั้นสิ่งที่ไม้มองเห็นตอนนี้นั้นเขามองเห็นแต่ฟองสบู่เต็มไปหมดนะครับที่กำลังก่อตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้แหละว่ามันจะแตกตอนไหนแต่จุดที่น่าสังเกตก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าสัญญาณเตือนสำคัญตัวหนึ่งมาแล้วก็คือการที่ราคาทองคำ all time high ได้อีกครั้งพร้อมกับโมเมนตัมที่ดูจะส่งมาแรงมากๆในรอบ สองถึงสาม ปีจากที่มันเคยดีดขึ้นมาแรงมาแล้วก่อนหน้านี้ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านั้นสำหรับไมค์มอลลี่มองว่ายังไงตัวของ คิว อี เนี่ยต้องมาแน่ๆนะครับบรรดาธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะเฟดนั้นยังไงถ้าเกิดว่าฟองสบู่ก้อนไหนมันจะปริแตกอีกรอบนึงนั้นเฟดจะต้องรีบชาร์จทันทีจะต้องรีบอัดเงินเข้ามาช่วยเหลือทันทีซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนนั้นสบายใจอยู่นะครับก็คือเออรู้แหละว่าหุ้นก็แพงอะไรตอนนี้แต่เออเดี๋ยว คิว อี ก็จะมาแล้วไงยังไงวิกฤตก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกทำไมมองว่าการคิดแบบนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ประมาทไปหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีไอ้ฟองสบู่ที่มันจะแตกเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับแต่ว่าการที่เราเตะถ่วงตัวเลขหลายๆตัวมาด้วยตอนนี้นั้นสุดท้ายฟองสบู่มันอาจจะไปแตกตอนที่ การทำ คิว อี เกิดขึ้นก็ได้ คือเขาลองชวนคิดเล่นๆนะครับว่าจากหลายๆตัวเลขที่เราเห็นกันมาแล้วว่าเออตอนนี้ก้อนของฟองสบู่มันใหญ่ขึ้นมากนะครับหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยไมค์มอลลินี่เขานั่งด่ามาตั้งแต่มันอยู่ที่เก้า trillion นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยมันทะลุเลยเถิดไปถึง สามสิบห้า trillion แล้ว แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องอัดเม็ดเงินมาอุดรอยรั่วอะไรต่างๆจริงๆเนี่ยมันจะต้องใช้มากขึ้นมหาศาลกว่ารอบก่อนๆซึ่งคำถามคือแล้วมันต้องใช้เท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดว่ามันต้องมากมายมหาศาลจนถึงขั้นที่เรียกว่า คิว อี แบบ Infinity ก็คือพิมพ์เงินแบบไม่อั้นแบบนี้มันจะหมายถึง Hyperinflation แบบที่เกิดขึ้นกับหลายๆประเทศที่ทำแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้มันก็เกินขอบเขตที่ไมค์เขาจะทำนายต่อแล้วนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่ขอทายแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่รู้แค่ว่าถ้าเกิดวิกฤตเนี่ยหนักแน่ๆ ไมค์เขาก็เลยจบการคาดการณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าก่อนปิดคลิปนั้นเขาขอทิ้งท้ายสั้นๆ แค่ว่าตอนนี้คุณมีทองคำกับ silver แล้วหรือยังแม่ทิ้งไว้เป็นปริศนาธรรมนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลก็คือบทวิเคราะห์ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในก็มี research บทวิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครที่สนใจลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE at Kim Property Live นะครับ แต่วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.